สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เย็ดเค นี่ไปดูช่องไหนมาเนี่ย หยาบคายแต่เช้าเลยอะคิดถึงเจอ้นกันไหมเนี่ยฮะ อืมน่ารักนะทุกคน ไม่เจอเจอ้นนานเลย วันนี้อยากกินปลาแซลมอนจังเลยอะเดี๋ยวไปซื้อปลาแซลมอนมากินดีกว่า น้ำจิ้มสองแบบวาซาบกับจิ้มวาซาบิล้วนๆ จะเป็นยังไงนะ กดหัวใจให้เจด้วยนะรู้ป่ะ โอเค เดี๋ยวไปหาปลาแซลมอนมาก่อนนะ มาจ้า เจได้มาแล้วปลาแซลมอนหนึ่งกิโล เบาๆสำหรับวันนี้ ปลาแซลมอนสกอตแลนด์ สกอตแลนด์นี่ก็ต้องมีหนวดมีเคราหน้าคมๆบองขลาม วันนี้เจ๊เตรียมน้ำจิ้ม เราจะมาทำวาซาบแล้วก็น้ำจิ้ม original ของเขาเลย ไป โอ้ my god ยายาโอ้มาค่ะทุกคน วาซาบิ โอ้ยเจ๊อยากกินอย่างนี้มานานแล้วเนี่ย มันรู้สึกปลดปล่อยมากเลย อืม อ่า อืม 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 โอ้ อืม อ่าอันนี้เรามาดูวาซาบกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองวาซาบกันบ้าง อืม อืม เจ๊ว่าวาซาบอะแซ่บมากเลย อืม ดูสิ ชิ้นแรกครับหมดไปอย่างรวดเร็ว ว้าว หนึ่งชิ้นแล้วนะ ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยอ่ะ จะเผ็ด อุ้ย โอ้ย ขอโทษนะคะ น้ำหวานไปกันต่อนะคะทุกคน อืม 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 มึงเอาก้างออกให้กูไม่หมดจิ้มเหงือกกู อืม แซ่บมากเลยอ่ะ เสียดายน้องอีฟไม่อยู่ อืมไอ้นี่หายไปกับผู้หญิงตั้งแต่เมื่อคืน เปลี่ยน สลับไปมาเพิ่มความแซ่บ อืม โอ้ย แซ่บมากเลยจะอยากให้ทุกคนไปลองกินนะ อืม แซ่บเหลือเกิน น้ำจิ้มวาซาบก็ได้ feel ไปอีกแบบนึงเนี่ย อืม เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วเจ๊จะทำไหวหรือเปล่า คิดถึงเจ๊อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะจ๊ะใครอยากให้เจ๊กินอะไรอ่ะบอกเจ๊ได้เลยนะรู้ไหม ง่ายมากเลยนะปลา salmon หนึ่งกิโล อืม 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 อืมวาซาบิขึ้นมาคาร่าเจลบหมดเลยอ่ะ ใครอยากให้เจ๊ทำอะไรอ่ะเม้นบอกไว้เลยนะ ฮ่า ฮ่า ปลา salmon หนึ่งกิโลไม่ขนามือเจ๊หรอก สองน้ำจิ้ม เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะทุกคน ก้อนสุดท้ายละฝากกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊ด้วยนะ โอ้ยงานเข้า อ่า บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ